สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับโกดังให้เช่านะครับ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่เลยนะครับ หลังนี้นะครับขนาด 360 ตารางเมตรนะครับ หลังนี้นะครับ HR 25G ขนาด 360 ตารางเมตรนะครับ บางพลีใหญ่เทพารักษ์นะครับ ซอยที่ดินไทยหลังโรงพยาบาลบางนา 5 นะครับ ที่นี่นะครับมีว่าง2หลังนะครับ แล้วก็หลังนี้นะครับ หลัง C นะครับว่างอยู่นะครับขนาด 150 ตารางเมตรนะครับ ค่าเช่า 21,000 นะครับ หลัง C ส่วนหลังนี้นะครับหลัง G ขนาด 360 ตารางเมตรนะครับ ค่าเช่าอยู่ที่ 40,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับนี่นะครับภายนอกก็มีกันสาดกันฝนให้นะครับ ประตูนะครับเป็นประตูรางเลื่อนเหล็กขนาด 4x4 เมตรนะ บริเวณภายนอกนะครับ รถใหญ่รถ10 ล้อนะครับสามารถถอย เทียบมาที่หน้าโกดังของเราได้เลยนะครับ ภายในก็มีห้องน้ำสำเร็จรูปให้1ห้องนะครับ ห้องน้ำนะครับ ยังไม่มีใครใช้นะครับเพราะหลังนี้เป็นเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ มีประตูนิรภัยให้1บานนะครับ ภายในโกดังนะครับใช้พื้นที่ใช้สอยได้เต็มที่เลยนะครับไม่มีเสากลางกั้นด้วยนะครับ ประตูนะครับขนาด 4x4 เมตร กลางวันไม่มืดนะครับ หลังคาก็กันความร้อนด้วยฉนวน PE นะครับ ระบบไฟนะครับ3เฟสนะครับ แล้วก็มีเกล็ดระบายอากาศนะครับ รอบโกดังนะครับ กันความร้อนและ กันฝนสาดด้วยนะครับ สนใจนะครับสอบถาม location และรหัสกุญแจเปิดโกดังมาได้เลยนะครับเอกราช 0840166024 นะครับ นี่เป็นบริเวณภายนอกนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ส่วนบริเวณที่ดินตรงนี้นะครับเราจะขึ้นโกดังใหม่นะครับใครสนใจก็ จอง